มาต่อกันที่ EP ที่ 2 ในระหว่างทางกลับบ้าน นางเอกก็บังเอิญมาจ้าเอกับลูอิสตัวเป็นๆด้วยความตกใจ เธอรีบหักหลบรถจนตัวเองล้มทับใส่พ่อหนุ่มลูอิสอย่างจัง และทันทีที่เธอเห็นหน้าเขา เธอถึงกับอุทานออกมาว่า ให้ตายเถอะ นายคือเทพเจ้าลูอิสของฉันหรอ นางเอกยังไม่ทันจะได้รู้คำตอบอะไร ลูอิสก็ขโมยจักรยานเธอหนีไปแล้ว ล่าสุดทั้งนางเอกทั้งบอดี้การ์ดต่างพากันหัวจะปวดเพราะไล่จับลูอิส ทางด้านของผู้จัดการส่วนตัว เขาบ่นพึมพำว่าลูอิสจะเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง ประธานค่ายก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง นายพูดเหมือนกับเจ้าเด็กนั่นมีที่ไป ยังไงไอเด็กบ้านั่นต้องกลับมาหาเราอยู่แล้ว ทางด้านของลูอิสรายนั้นก็หนีบอดี้การ์ดจนมาทะลุที่สวนลอยฟ้า นางเอกก็สู้ชีวิตวิ่งตามมาเกือบหอบตาย และทันทีที่เธอคว้าจักรยานไว้ได้ เธอก็บ่นลูอิสยาวเป็นหางว่าวจักรยานฉันพังหมดแล้ว นายขอโทษฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอหัวขโมย ลูอิสก็พูดสั้นๆเหมือนเดิมว่า อุ๊ย sorry นะ พอนางเอกได้ยินคำคำนี้ เธอก็นึกออกได้ทันที ว่าเขาคือคนที่เธอเจอที่สนามบิน อ๋อ ไอ้บ้าหัวเห็ดนั่นน่ะเหรอ ทั้งจักรยานทั้งโทรศัพท์ฉันต้องพังเพราะนายคนเดียว พูดจบก็ยื่นโทรศัพท์เน่าๆให้ลูอิสดู และจังหวะที่หน้าจอโทรศัพท์เปิด ภาพของเขาก็ปรากฏขึ้น ลูอิสรู้ได้ในทันที ว่านางเอกคือติ่งตัวยงของเขา เขาเลยพูดด้วยความอารมณ์ดีว่า เออ เดี๋ยวฉันจะซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่ พูดจบก็เนียนเดินหนีไป นางเอกรีบกระโดดหยุมหัวเขาและบอกให้เขาถอดหมวกออก ถอดหมวกออกเดี๋ยวนี้นะ ไอ้โรคจิต มาให้แม่เห็นหน้าซัดดีๆด้วยความที่ลูอิสกลัวว่านางเอกจะเห็นใบหน้าอันหล่อเหลาของเขา เขาเลยปล่อย ulti ใส่เธอรัวๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เธอเข้ามาใกล้ นางเอกก็ยืนงงว่าเขาเป็นบ้าอะไร นายโดนไฟช็อตเหรอ ถ้าจะสะบัดขนาดนี้ก็ พอลูอิสรู้ตัวเขาก็รีบยืนเก๊กหล่อทันที ในระหว่างที่เขาโม้เสียงท้องของเขาก็ร้องดังขึ้นมา ลูอิสทำเป็นแถหน้าตายว่า อ๋อ มันคือเสียงไอของฉันเองแหละ ให้ตายเถอะ นี่ขนาดแค่ไอนะ ยังเสียงหล่อขนาดนี้ นางเอกรีบดับความมั่นเขาอย่างไว ไอบ้าบออะไรดังมาจากท้อง นายมีปากสองอันหรือไง หิวก็พูดสิ ทำเป็นเก๊กอยู่ได้ โดนฟาดกลับจนหน้าชาขนาดนี้ ลูอิสของเราถึงกับเถียงไม่ออก แล้วเวรของกรรมก็ตกมาอยู่ที่นางเอก ที่ต้องลำบากหิ้วข้าวมาให้ลูอิส มีที่ไหนกัน ต้องหิ้วข้าวที่เหลือมาให้คนที่สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเอง ช็อตนี้นางเอกรับบทแม่พระเวอร์ แต่จะว่าไปก็ไม่ได้แย่เลยทีเดียว สภาพศิลปินระดับโลกมานั่งแทะหมูอยู่ข้างทาง ภาพนี้ไม่ได้จะเห็นกันง่ายๆนะเนี่ย แต่นางเอกของเราก็เป็นติ่งคนแรกที่ได้เห็นภาพแบบนี้ ช่างโชคดีซะเหลือเกิน แต่ทว่าบนความโชคดีก็มีความโชคร้ายเหมือนกัน ถึงแม้เธอจะได้ใกล้ชิดกับลูอิส แต่เธอกลับมองไม่ออกเลยว่านั่นคือศิลปินในดวงใจของเธอ แวบแรกที่ฉันเจอนาย ฉันคิดว่านายเป็นลูอิสนะเนี่ย แต่ลูอิสของฉันไม่มีทางมาเดินอยู่แถวๆนี้หรอกจ้ะ แล้วเขาก็ไม่ใช่หัวขโมย หรือเป็นพวกกินตะกละแบบนายด้วย ที่สำคัญเขาดูดีมีออร่า ไม่ใช่ตัวเล็กๆ เป็นไม้เสียบผีเหมือนนาย ลูอิสได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะชอบใจ น้อยงั้นฉันจะให้เธอดูของดีพอพูดจบก็แง้มแว่นตาให้นางเอกดูอ่ะทีนี้พอใจหรือยังเธอคงเห็นชัดแล้วสินะนางเอกทำหน้างงๆก่อนจะถามกลับไปว่าพอใจเรื่องอะไรลูอิสพูดอย่างเซ็งๆว่าเดี๋ยวนะสรุปเธอเป็นแฟนคลับลูอิสจริงๆปะเนี่ยเมื่อกี้ฉันทำอะไรไม่เห็นจริงๆหรอนางเอกก็ตีมึนบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นลูอิสก็ถึงกับหมดคำจะพูดเรื่องนั้นช่างมันเถอะว่าแต่ตอนนี้เธอพอจะมีเงินให้ฉันยืมบ้างไหมนางเอกนิ่งไปสักพักก่อนจะนึกถึงเหตุการณ์ที่ลูอิสโดนบอดี้การ์ดไล่ล่าเธอเลยบ่นลูอิสไปว่าเนี่ยฉันบอกนายแล้วว่าอย่ากู้เงินนอกระบบเห็นไหมนายเลยต้องหลบหนีเจ้าหนี้แบบนี้พอพูดจบก็ควักเงินอันน้อยนิดให้ลูอิสไปพอหนุ่มลูอิสก็มองหน้าเธออย่างซาบซึ้งก่อนจะถามกลับไปว่า บ้านเธอคงจนสินะถึงมีตังแค่นี้แต่เอาเถอะฉันเข้าใจเธอนางเอกก็บอกว่าไม่ใช่บ้านฉันพอมีพอกินจ้ะแต่ไม่นานมานี้ฉันเพิ่งใช้เงินซื้ออัลบั้มลูอิสไปเลยเหลือเงินอยู่แค่นี้แต่ที่แน่ๆฉันจะได้ไปงานแฟนมิทติ้งของเขาพอหนุ่มลูอิสรีบบ่นกลับไปอย่างไวนี่เธอไม่รู้หรอมันคือการตลาดเธอไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะขนาดนั้นเลยนางเอกก็ยังยืนยันคำเดิมว่าที่เธอทำแบบนี้เพราะอยากไปร่วมงานแฟนมิทติ้งลูอิสเลยถามกลับไปถ้าเธอเจอเขาแล้วจะทำอะไรนางเอกก็บอกว่าจะให้เขาร้องเพลงให้ฟังนี่นายรู้ไหมเสียงของเขาเพราะที่สุดในโลกเลยลูอิสผู้บ้ายอก็ไม่รอช้ารีบโชว์ skill การร้องเพลงให้นางเอกฟังวินาทีที่เขาขึ้นท่อนแรกนางเอกก็แอบตะลึงเพราะเสียงของเขาเหมือนลูอิสมากจริงๆแต่พอเขาร้องท่อนที่สองเท่านั้นแหละนางเอกถึงกับอุทานออกมาว่าคุณพระฉันนึกว่าสวดอิติปิโสพอหนุ่มลูอิสรีบแก้ตัวอย่างไวฉันไม่ได้ร้องเพี้ยนนะแค่ร้องหลบลิขสิทธิ์เฉยๆนางเอกก็ถามเขาว่าไม่ได้ร้องเพี้ยนแน่นะเอายาอมสักเม็ดไหมนายร้องยังไงให้ขี้หูฉันเต้นระบำขนาดนี้เนี่ยด้วยความอายลูอิสเลยพูดกลบเกลื่อนว่าเธอชอบเจ้านั่นเพราะอะไรฉันไม่เห็นจะชอบเลยจริงๆลูอิสก็เป็นแค่หุ่นเชิดที่คอยทำตามคำสั่งก็เท่านั้นเขาไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตอิสระอย่างพวกเราหรอกในระหว่างที่ลูอิสกำลังดึงเข้าโหมดดราม่านางเอกก็ตบหัวเขาดังแปะหยุดจับจ้วงลูอิสของฉันเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่คนแบบที่นายคิดสักหน่อยเขาไม่ใช่แค่ศิลปินแต่เขาคือ safe zone ของแฟนคลับเขาทำให้แฟนคลับอย่างฉันกล้าที่จะมีความฝันถ้าฉันได้เป็นไอดอลตามที่ต้องการทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะลูอิสนั่นแหละพอพูดจบนางเอกก็โชว์ skill การเต้นเพลงลูอิสอย่างภาคภูมิใจพอเจ้าของเพลงเห็นแบบนั้นก็รีบลุกขึ้นมาแก้ท่าเต้นทันทีอ่ะล่าสุดเจ้าของเพลงมาสอนเต้นให้ละหนึ่งก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้านนางเอกหยิบเข็มกลัดชิ้นโปรดมาติดให้ลูอิสพร้อมกับบอกเขาว่าขอบคุณนะที่สอนฉันเต้นวันนี้จริงๆฉันจะติดเข็มกลัดนี่ไปงานแฟนมิทติ้งแต่ฉันเอาให้นายดีกว่าเพราะฉันรู้ว่านายคือแฟนคลับตัวจริงของลูอิสเหมือนกันไม่งั้นนายไม่รู้รายละเอียดท่าเต้นขนาดนี้หรอกลูอิสก็แอบบ่นในใจจะไม่ให้รู้รายละเอียดท่าเต้นได้ยังไงล่ะก็ฉันเนี่ยแหละตัวจริงเช้าวันต่อมา ในขณะที่ฝั่งของลูอิสกำลังนอนอย่างแสบๆทางฝั่งของผู้จัดการส่วนตัวก็บ่นกับประธานค่ายว่าเมื่อคืนไอเด็กบ้านี่กลับมา4 ทุ่มงานโฆษณาที่รับไว้วันนี้จะมีปัญหาไหมเนี่ยสักพักลูอิสก็พูดสวนกลับไปว่าไม่ต้องเป็นห่วงผมจะทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดครับผู้จัดการกับประธานค่ายก็งงว่าทำไมเขาถึงดีดเป็นพิเศษ สงสัยเมื่อคืนจะออกไปเจอของดีมาสิท่าตัดมาที่กองถ่ายโฆษณาสินค้าในระหว่างถ่ายงานลูอิสก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีไม่ว่าเขาจะถ่ายมุมไหนก็เป๊ะปังไปหมดจนผู้กำกับและทีมงานชมกันเป็นแถวทางด้านของแก๊งจีจีพวกเขามารวมตัวกันที่ร้านกาแฟเจแว่นในระหว่างที่นางเอกกับแม่หมอกำลังหา prop ให้ชีอูจู่ๆใครบางคนก็เดินเข้ามาหาพวกเขาฉันคือฝ่ายจัดหาไอดอลจากค่ายโคอาเอนเตอร์เทนเมนต์พวกเธอสนใจอยากจะเป็นไอดอลไหมฉันคอยสังเกตพวกเธอมาตั้งแต่หน้าโรงเรียนแล้วนางเอกรีบปฏิเสธบอกว่าเธอกำลังรอผลออดิชั่นจากค่ายอื่นอยู่เหมือนกันฝ่ายจัดหาไอดอลเลยเอานามบัตรให้ชีอูไว้ยายแม่หมอเห็นแบบนั้นก็หัวเราะชอบใจเฮ้ยโอกาสมาถึงแล้วนะเพื่อนนายต้องลองดูแล้วล่ะชีอูถ้านายได้เป็นไอดอลนะฉันจะเป็นผู้จัดการนายเองชีอูพูดตัดพ้อว่าเขาเป็นคนขี้อายไม่กล้าแสดงออกยายแม่หมอเลยแนะนำให้เขาไปฝึกร้องเพลงก่อนวิธีนี้จะช่วยให้นายกล้าแสดงออกมากขึ้นชีอูก็ยังคงปฏิเสธบอกว่าจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดแต่พอผ่านไป1 ชั่วโมงเท่านั้นแหละห้องคาราโอเกะก็ถูกชีอูยึดหมดชีอูหันมายิ้มให้เพื่อนๆอย่างมั่นใจถึงแม้ว่าสองสาวหูใกล้จะดับกันแล้วแต่พวกเธอก็ยังอวยเพื่อนสุดฤทธิ์บอกว่าร้องเพลงเพราะมากยายแม่หมอบอกนางเอกว่าเสียงของชีอูก็เพราะอยู่นะเห็นแบบนั้นเขาร้องตรงจังหวะนะนั่นนางเอกก็บอกว่าใช่เรนเสียงของเขาพอใช้ได้เลยแหละถ้าฝึกฝนบ่อยๆฉันว่าเขาทำได้ดีแน่หลายชั่วโมงต่อมาระหว่างทางกลับบ้านนางเอกแซวชีอูว่าจริงๆเสียงของนายก็ใช้ได้เลยนะนายลองไปออดิชั่นดูสักครั้งสิเพราะยังไงฉันก็ไม่คิดจะเรียนมหาลัยอยู่แล้วถ้าฉันออดิชั่นผ่านเราสองคนก็จะได้อยู่ด้วยกันชีอูเก็บคำพูดของนางเอกมาทบทวนอยู่พักใหญ่เขาเปิดฟังเพลงของลูอิสและลองฝึกเต้นตามดูพอเต้นไปเรื่อยๆเขาก็รู้สึกชอบขึ้นมา มันก็สนุกไปอีกแบบแฮะถ้าวันหนึ่งฉันได้เป็นศิลปินไอดอลจริงๆฉันจะได้อยู่กับเธอจริงๆใช่ไหมโซรินเช้าวันใหม่ที่สดใสนางเอกตื่นมาแต่งตัวและจัดเตรียมของที่จะเอาไปงานแฟนมิทติ้งพอถึงตอนค่ำชีอูก็มารับเธอที่บ้านนางเอกบอกชีอูว่าวันนี้เธอจะใจดีหนึ่งวันนี่ถึงแม้นายจะพูดไม่เข้าหูหรือทำอะไรผิดมาฉันก็จะไม่โกรธนายเพราะวันนี้ฉันจะได้เจอศิลปินในดวงใจแล้วตัดมาที่ลูอิสลูใจเขาเอาเข็มกลัดของนางเอกมาติดไว้ที่หน้าอกก่อนจะไปยืนเก๊กหล่อและคุยกับตัวเองอยู่หน้ากระจก ยายเด็กส่งข้าวกล้าดียังไงมาว่าเทพเจ้าสุดหล่ออย่างฉันฉันออกจะสง่าหน้าคมผมเป๊ะขนาดนี้เอาอะไรมาไม่เท่ก่อนปะโถเจอฉันแล้วอย่ามาหลงรักฉันแล้วกันตัดมาในงานแฟนมิทติ้งตอนนี้งานใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วเหล่าแฟนคลับก็มารอเจอลูอิสกันอย่างหนาแน่นและในที่สุดเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงท่ามกลางแสงสีที่วิบวับอยู่บนเวทีลูอิสค่อยๆปรากฏตัวขึ้นทางด้านของชีอูและนางเอกด้วยความที่เลยกำหนดเวลาเริ่มงานแล้วชีอูเลยรีบปั่นจักรยานไปที่งานและในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังจะข้ามถนน จู่ๆรถบรรทุกก็พุ่งมาชนใส่พวกเขา ร่างที่บอบบางของนางเอกค่อยๆหมดสติลงอย่างช้าๆ ชีอูรีบวิ่งเข้าไปหาเธอ และพยายามปลุกให้เธอตื่น แต่ทว่ากลับไม่มีเสียงตอบรับกลับมาเลย ก็จบไปแล้วสำหรับ EP ที่ 2 ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พวกเราได้ทำใน EP ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ